สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ วันนี้จะทำขนมหวานนะคะ เป็นของทานเล่นค่ะ พุดดิ้งไทยทีค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้สวยงามไหม ทำทานกันในบ้านนะคะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมง่ายๆกันเลยค่ะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the Thai tea pudding. It look like this. It's super delicious and made from Thai tea. If you're interested how to make, I'm going to show you how to make it. Let's get started. ส่วนผสมทำพุดดิ้งชาไทยของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเจลาตินค่ะ แต่ไม่มีเจลาตินที่เป็นแผ่นนะคะ แต่ใช้เจลาตินที่เป็นผงนะคะ หาซื้อตามร้านทั่วไปได้นะคะ ก็เป็น unflavor นะคะ unflavored gelatin แล้วก็จะมีชาค่ะ ชาอันนี้จะมี2ชนิด ก็เอามาให้ดูนะคะ วันนี้ชาตามือนี้จะซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้ก็ไม่ต้องนะคะ ใช้ชาไทยที่เขามีตามร้านเอเชียก็ได้ค่ะ ก็หอมเหมือนกัน นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ มีนมข้น แล้วก็มีนมข้นจืด มีน้ำอยู่2ส่วนนะคะ 1ส่วนใช้ผสมเจลาติน อีกส่วนหนึ่งเราทำชาค่ะ Ingredient gonna be Thai tea. This one I show you is from Thailand. If you can find something like this, it's okay. If not, you can find something that say Thai tea or Thai tea make it look like this. They have in the Asian store. It's inside, it look like this one, like a black tea, sugar, condensed milk, evaporate milk, gelatin. I use the unflavored gelatin. 2 water, one for gelatin, one for make Thai tea. That's all ingredient. Let's get started to make pudding. The first, I'm gonna prepare the gelatin with the water. เรามาเริ่มด้วยผสมเจลาติน ต้องเตรียมเจลาตินก่อนนะคะ ถ้าเป็นเจลาตินแผ่นก็หาน้ำเย็นมาใส่นะคะ แช่ไว้ ส่วนถ้าเป็นผงแบบที่ตาทำนะคะ ก็น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยค่ะ เราก็ใส่เจลาตินไป ให้เขาดูดน้ำนะคะ เขาก็จะพองตัว เสร็จแล้วเราก็ผสมค่ะ I'm gonna mix well. เราก็คนนะคะ เขาเริ่มเป็นเจลละ ก็ทิ้งเขาเอาไว้จนเขาเซ็ตตัวดีนะคะ The next I'm gonna boil the water. I'm gonna put in microwave until it boil easy. เดี๋ยวเราจะเอาน้ำในถ้วยนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ในไมโครเวฟค่ะ จนกว่าเขาจะเดือดนะคะ ง่ายดี The next I'm gonna make Thai tea. So you can use the filter, coffee filter. So today I'm gonna use the cloth filter. This is from Thailand. I know you cannot find, but don't worry, you can use the coffee filter. It's the same. ถ้าไม่มีก็หาที่กรองนะคะ ที่กรองชาได้แล้วกันนะ ก็ของตาซื้อมาจากเมืองไทยแต่ก็เลยเอามาใช้นะคะใส่ชาลงไปเลยค่ะ Thai tea. Add in the filter and add very hot water. อันนี้เป็นน้ำที่ตาใส่ในไมโครเวฟนะคะ เดือดแบบจัดเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย Ooh. Did you see? My tea is come out the orange. Beautiful color. ก็แช่ เนี่ยค่ะ So make sure the tea is come out more flavor. So I'm gonna leave my tea with in hot water about 3 to 5 minutes. หลังจากนี้เดี๋ยวตาจะแช่ชาของเรานะคะ ไว้สัก 3-5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาชงชากัน We got the tea, the pure Thai tea. แล้วก็ได้น้ำชาชาไทยนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นใส่อ่างนะคะ I'm gonna transfer to the big bowl because I not have a big cup. So don't worry if you have a big cup, you can use in a big cup, but today I not have the big cup, so I'm gonna use the bowl. ใส่น้ำตาลทรายค่ะ Sugar. So we're gonna stir until the sugar is absorbed. Condensed milk. ใส่นมข้นหวานนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ สีสวยงดงามมาก เสียดายต้องใส่ให้หมด คนให้น้ำตาลละลาย evaporate milk ใส่นมข้นจืดค่ะ สีสวยมาก เจลาตินที่เราทำไว้ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่หลังจากประมาณ 5 นาที จะข้นๆแบบนี้ค่ะ The gelatin is good enough. I'm gonna add in my Thai tea. ใส่เจลาตินเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ So we're gonna give them mix well. After this, I'm gonna pour out in the glass. เดี๋ยวเราคนส่วนผสมเจลาตินกับชาให้เรียบร้อยนะคะ ให้เข้ากันดี เดี๋ยวเราจะไปใส่ในแก้วที่เราจะเตรียมเข้าตู้เย็นกันค่ะ Next, I'm going to pour in the glass. เราก็ใส่เตรียมแก้วนะคะ แล้วก็เทน้ำชาที่เราผสมเจลาตินไว้นะคะ Perfect ได้ 3 แก้วประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะไปใส่ตู้เย็น The next I'm gonna put in the refrigerator at least 2 hours ให้เขาเซ็ตตัว หลังจากนี้ก็จะใส่ในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเซ็ตตัว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง หลังจาก 2 ชั่วโมง พุดดิ้งชาไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ดูสิ เห็นไหมเด้งดึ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 ง <laughs> เดี๋ยวเราใส่วิปครีมกันนะคะ Finish 2 hour from refrigerator. My Thai tea pudding is finished. เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พุดดิ้งชาไทย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พุดดิ้งชาไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามตัวด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ This is Thai dessert, Thai tea pudding, or you call pudding Thai tea is finished. It looks like this. It's super yummy. I hope you guys like this video and please subscribe my channel. I have Thai new recipe come out every week. And thank you for watching. See you next time. Bye bye.